ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีน้องๆนะครับ ก็อยู่กับการบวกลบคูณหารนะครับ จำนวนเลขนะครับ จำนวนเต็มติดติดลบเนาะ ก็อยู่ episode ที่หกแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องสน episode หรอก ขอให้น้องนะครับ ได้แบบทำความเข้าใจมาเรื่อยๆเนาะ ย้อนไปนะครับ เมื่อ เอ่อ เรียกว่าตั้งแต่นะครับ การบวกนะ โดยการที่มีเลขติดลบเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ก็วิชาเรื่องพวกนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นนะครับ เราใช้ได้จนจบมหาลัยเลยเนาะ อยากให้น้องไปทวนน้องที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ใน episode ที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองไปทบทวนได้ เนื้อหาอยู่ในนั้นแล้วนะครับ อยู่ใน YouTube เป็น playlist ที่จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ว่ามันสำคัญมากเลย ก็คือเรื่องวันนี้เนาะที่เราจะคุยกันนะครับ เรื่องการคูณเนาะ ในที่นี้เนี่ยปกตินะ ในตอนมัธยมครับ เราจะเจอเช่น ห้าคูณสอง ได้ สิบ อันนี้เบสิกมาก จริงไหมนะครับ ก็เราสามารถท่องสูตรคูณ แล้วก็อย่างแรกเนาะ ในการจะทำเรื่องการคูณได้ครับ พี่ว่าเราต้องท่องสูตรคูณได้นะครับ น้องไปหัดท่องสูตรคูณดูนะ มันจะเพิ่มความจำ แล้วก็ทำให้คณิตศาสตร์ของเราเนี่ยง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะครับ แล้วทีนี้พอเราท่องสูตรคูณได้แล้วนะครับ สักแม่สองถึงแม่ยี่สิบสี่ แบบนั้นเลยนะ จากที่พี่แบบได้ทดลองมานะครับ ส่วนตัวเองก็พี่ก็ท่องได้ถึงแม่ยี่สิบสี่นะครับ แม่ยี่สิบห้าจริงๆก็ท่องได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการคูณในอันนี้นะครับ ใน episode นี้เนาะ ก็คือ ห้า ข้อนี้นะครับ เนี่ยโดยปกติเราจะเจอ ห้าคูณสอง เท่ากับ สิบ อันนี้จบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพี่อยากบอกว่าการคูณเนาะสลับที่ได้ อันนี้ทำความเข้าใจก่อน ถ้ามันเป็นลบสองล่ะ คูณกับลบห้า เหมือนกันนะ นะครับ เหมือนกัน โอเคไหม แล้วทีนี้ครับ พี่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือลบคูณลบ คำตอบจะได้บวก โอเคไหม เอาใหม่นะ ลบคูณลบ คำตอบได้บวกนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นอะไร เป็นบวกแน่ๆ แล้วเอาห้าคูณกับสอง แล้วเอาห้าคูณกับสอง นะครับ ก็คือจะเป็นคำตอบข้อนี้ ห้าคูณสองได้เท่าไหร่ สองคูณห้าได้เท่าไหร่ ก็ได้สิบนะครับ ลบคูณลบเป็นอะไรเอ่ย เป็นบวก คำตอบเป็นบวกครับ เราจะใส่บวกนี้ก็ได้ หรือในที่นี้เนี่ยเราจะไม่ใส่ ก็เหมือนที่พี่เคยบอกไปเนาะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันคือบวกสิบ หรือว่าก็คือสิบนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ครับ พี่ว่าอีกอันหนึ่งที่ อีกข้อหนึ่งข้อต่อมานะ ก็คือพี่จะทำให้ดูว่าการคูณเนี่ยมันสลับที่ได้ จะเท่ากับในที่นี้เนี่ยลบแปดคูณลบห้าเนาะ ก็จะเท่ากับลบลบห้าคูณลบแปดเช่นกัน โอเคไหม ก็จะเป็นลบ เขาเรียกว่าคำตอบเนาะ ลบคูณลบคำตอบเป็นบวกแน่ๆ ก็คือเป็น สี่สิบ นะครับ แปดห้าได้ สี่สิบ เนาะ โอเคไหม เห็นไหม ไม่ยากนะครับ แล้วถ้าพี่เพิ่มเติมขึ้นมาล่ะ บางคนบอกลบคูณลบทำไมได้ได้บวกใช่ไหมนะครับ แล้วถ้าสมมุติเป็นลบสองคูณลบสามแบบนี้ คูณลบห้า อ่า นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในทีหลังเนาะ แต่ให้น้องทำเนี่ยให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ความชำนาญเนาะ ก็คือลบสิบนะครับ อันนี้พี่เขียนให้ดูเฉยๆนะ อัน อันที่ผ่านมานะครับ สองข้อที่ผ่านมา ในข้อลบหกคูณลบสิบเนี่ย พี่จะเขียนเลยนะ ลบหกคูณลบสิบได้เท่าไหร่ครับ ได้หกสิบเนาะ นะครับ คูณปกติเลยคำตอบได้บวกนะครับ แล้วก็ลบยี่สิบคูณลบสามสิบ อ่ะ นี่คืออีกตัวหนึ่งที่น้องต้องเข้าใจ การที่วงเล็บเนี่ยชนกันแบบนี้ มันคือเครื่องหมายคูณ มันคือเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายคูณ พอเราขึ้นมัธยมมาแล้วนะครับ เราจะเขียนเป็นได้หลายแบบเนาะ เพราะว่าตัวคูณเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไปซ้ำกับตัวแปรซึ่งก็คือ x นะครับ ก็จะเป็นลบสอง เราจะเขียนคูณแบบนี้ก็ได้ เป็นจุดเฉยๆเนาะ ไม่ใช่ มันก็คือกากบาทนั่นแหละนะครับ หรือการคูณลบห้า นี่คือลบสองคูณกับลบห้า เท่ากับลบสองคูณกับลบห้า แบบนี้ โอเคนะ นี่คือตัวเดียวประกันหมดเลยนะครับ นี่คือการคูณหมดเลยเนาะ ได้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยี่สิบคูณสามสิบได้เท่าไหร่ ได้หกร้อยเนาะ โอเคไหมครับ คำตอบเป็นอะไร ลบคูณลบเป็นบวกไหมนะครับ ทีนี้สิบห้าคูณกับ อ้อ ขออภัย สิบ สิบสามคูณกับห้านะครับ ก็คือลบสิบสามคูณกับห้าเนาะ ก็จะได้หกร้อยห้าสิบ ลบสิบสามคูณกับลบห้าสิบเนาะ ลบคูณลบได้บวก คำตอบได้บวกแน่ๆครับ เขียนไว้เลย นี่ปกติเราเขียนก็ได้นะ หรือจะถ้าใครเก่งแล้วชำนาญแล้วก็อาจจะเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันคือ เราไม่ต้องเขียนเป็นตัวบวกก็ได้เนาะ ได้เลยนะครับ แล้วก็สิบห้าคูณกับห้าได้เท่าไหร่เอ่ย หกสิบห้าไหม โอเคไหมนะครับ ได้นะครับ พอเราท่องสูตรคูณได้เห็นไหม เราได้หกสิบห้าแล้วทดศูนย์มาอีกตัวหนึ่งก็เป็นเทคนิคการคูณเลขเนาะ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆสอนเรื่อยๆนะครับ น้องจะตั้งคูณปกติก็ได้ แล้วทีนี้ล่ะ ถ้าเราเจอลบสองคูณลบสามคูณลบห้ากับอีกกรณีหนึ่งลบสองคูณสามคูณห้าแบบนี้นะครับ ลองดู อ่า ลองดูนะครับ ก็คือเราคูณแค่ตัวเลขก่อนเลย สองคูณสามได้เท่าไหร่ ได้หกเนาะ หกไปคูณกับห้าได้เท่าไหร่ครับ สามสิบไหม นะครับ แล้วนี้จำได้ไหมว่าลบคูณลบได้อะไรครับ ลบคูณลบคำตอบได้บวกแล้วนะ แล้วไปเจอลบอีกตัวหนึ่ง ก็จะเจอ ก็คือมันเหมือนเป็นการบวกนะครับ การบวกไปคูณลบก็จะได้ลบเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นลบนะครับ หรือง่ายๆนับจำนวนก็ได้ นับจำนวนก็ได้นะครับ จำนวนลบ กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม เป็นจำนวนคี่นะครับ เห็นไหม ถ้ามันเป็นคู่ หนึ่ง สอง เห็นไหม จำนวนลบเขียนคู่คืออะไร เขียนคู่ก็คือมีตัวลบเนี่ย หนึ่งตัว สองตัว ก็คือจำนวนคู่มีสองตัวนะครับ แล้วนี้จำนวนคี่ก็คือจำนวนลบ อ่า เลขลบมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สาม เห็นไหม แล้วเนี่ยเลขลบมีกี่ตัว สาม แปลว่าคำตอบเราเป็นลบแน่ๆนะครับ โอเคไหม ก็คือตัวลบเนี่ยมีคี่ตัว มีเป็นจำนวนคี่ก็คือหนึ่งนะ มีหนึ่งตัวในที่นี้ โอเค แล้วก็คูณเลขปกติเลยครับ สองคูณสามได้เท่าไหร่ หก สองคูณสามได้หก หกคูณห้าได้ สามสิบ ประมาณนี้ครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เนาะ เดี๋ยวทวนให้ใหม่นะครับ คร่าวๆว่าในการคูณเนาะ ลบแปดคูณลบห้าครับ ปกติเนาะ เราจะเจอในประถมก็คือ แปดคูณห้า อะไรประมาณนี้ เท่ากับ สี่สิบ เนาะ เราทำเหมือนเดิมเลยครับ เอาตัวเลขมาคูณกัน แน่นอนเราได้คำตอบอยู่แล้ว แต่ที่ต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือตัวลบ ถ้าลบคูณลบครับ มันจะได้คำตอบเป็นบวก โอเคไหมนะครับ ถ้ามีลบตัวเดียวนะ หรือเป็นเลขคี่จะมี หนึ่ง ตัว มีลบห้าตัว มีลบสามตัว มีลบเจ็ดตัว มีลบเก้าตัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำตอบก็จะติดลบ โอเคนะ นะครับ ถ้าสมมุติแบบนี้ล่ะ มีลบสาม เอาลบเอาใหม่ ลบสอง คูณลบสาม คูณลบห้าครับ แล้วคูณลบสิบเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คำตอบคืออะไรครับ หนึ่ง นับดูครับ มีตัวลบกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตัวลบสี่ตัวก็คือคู่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นบวกแน่ๆ เนาะ แล้วก็ สองคูณสามได้หก หกคูณห้าได้ สามสิบ สามสิบคูณสิบได้ ลบ อ่า สามสิบคูณสิบได้เท่าไหร่ครับ สามสิบคูณสิบได้ สามร้อย เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับน้องคนไหนที่ชอบเนื้อหานะครับ แล้วก็สงสัยอะไรตรงไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ทั้งใน Facebook Fanpage ทั้งใน YouTube นะครับ เดี๋ยวพี่จะเรียกว่า ตอบคำถามให้เนาะแล้วก็อาจถ้าคำถามดีนะครับหรือว่าแบบเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้อาจจะเอามาทำเป็นวิดีโอนะครับ สำหรับสอนน้องๆเนาะจะได้เป็นการแบ่งปันความรู้กันก็นะครับน้องคนไหนที่รู้สึกว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์นะครับอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากเป็นแบบ สมาชิกที่มีเนื้อหานะครับในการเรียนเนี่ยที่พรีเมียมมากขึ้นทั้งระดับมัธยมนะครับต้น ปลายและสอบเข้านายสิบนะครับสอบเข้านายร้อยนะครับไปจนถึงมหาลัยเลยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ เป็นเขาเรียกว่าพี่กำลังทำคอร์สเป็นแบบรายเดือนน้องสามารถแบบ เรียนได้นะครับในเนื้อหาที่ ลึกมากขึ้นจริงๆพี่ให้แบบว่าเต็มที่อยู่แล้วในในเรื่องของไอ อ่า ในเรื่องของ ในในช่องในอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้ ก็จะเป็นเนื้อหาที่พรีเมียมมากขึ้นเนาะสามารถแอดไลน์ใน ในไลน์นี้ได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมพบกันคลิปหน้าครับ